สบายดีเนาะผมคนสองโอเล่ชาแนลวันนี้โอเล่กจะมารีวิวกล่องโกโปรเก่าแบกเนาะที่มาใหม่ของสําหรับกล่องโกโปรนี้เนาะโอเล่จะมารีวิวให้เบิรงว่าไอเทมเขามาใหม่ของกล่องโกโปรเลยว่าจุดตีของมันนี่มียังไงในกล่องโกโปรเก่าแบกในครั้งนี้ซึ่งโอเล่จะมารีวิวให้เบิรงว่ะในกล่องนี้มยียังไงนี่เชื่งเปิดออกมากลนะ่องจะประมาณนี้เลยเนาะ เราก็จะมีสายสายเนาะสาย usb เนาะสหรับสากโกโปรนะอุปกรณ์นเครื่องจับกล่องเอาสูบเสื้กจะมีสามยางตัวแหม่มันมีส่วนกล่องนี่ส่วนกล่องโกโปรเนาะยังใหม่ใหม่นะพวกท่านเชื่อกูโโปรเก่าก็จะมีขนาดใหญ่กว่ากูโโปรแปะหรือว่ากูโโปรเจ็ดเนาะซึ่งของกูโโปรเก่ามันเป็นอัปเดตมาให้มีขนาดใหญ่กว่า นี่ของทางหนเนาะซึ่ง g o o g แปดกูโเ,เจ็ดก็จะบมีเนาะเเป็นธรรมดาซึ่งกูโเก่านี่เป็นดเดอัปเดตมาใหม่เนาะ่นคักายรควาสะดวกเมื่อเขาทายคลิปไปหลินต่างๆอะไรเขาก็จะเห็นว่าเขาเหดอยังนี้แล้วเขาหัวมุมกล่อแนวเขาแบบสมารปับ๊บเลยตามสบายจุดเดน่นมันตัวน,นี้ส่วนแบตเตอรี่เนาะเหมืนก็มา อัปเดตมาไหมมันก้อนใหญ่กว่าเก่าเนาะกนะมีขนาดอยู่1,700ซามิเลียมเนาะตัวนี้เพิ่มอัปเดตมาไหมผู้เก่านี่ก็สมาร์ตโปสไซเิตแต่ลงนับในแต่เพียง10เมตรเนาะจุดดีมันโปรไซเคตซึ่งอุลิจะมาบอกเหลืองลักๆของกล่องมีสุพังซึ่งอุลิได้เห็นหรือเ่าไลยรีวิวเบอร์ข้อมูลกิดมากเลยนะที่หนึ่งก็คือ สมัครไทยอะไรฮาร์เคอะไรแล้วของกูปูเก่านี่สมัครไทยฮาร์เคอะไรฮาร์เคฮาเคจะอยู่ในเฟีมเลตอยู่30เฟรมเลตเนาะสีเคก็จะเป็น60เฟรมเลตเนาะแหละสองก็คือมีกัตสันเนาะไฮเปอร์สมูทเนาะสามจุดศูนย์เนาะ, Smooth, นะ, 0, นะซึ่งมันแบบเย็นไงน้ำพอนา,าทายมันเลยสมูทขึ้นแบบพอนทานคือแบบมันนิ่งขึ้นนะเนาะ เราขี่รถเอาทายเขาแย่งมึงเลยแต่สมุดขึ้นเนาะสามจุดศูนย์เนาะแต่ขอที่สามเนาะคือโผล่ซ่อนล็อกเนาะคือล็อกโหมดล็อกหน้าจอเนาะเพราะว่าเขาจะหมุนหมุนมาทางนี้หรือว่านี้มันก็จะอันให้เขาเลยแบบมันล็อกเหนียบ่ไว้สมุดองศาเขาทำนี่เขาก็รีบล็อกเหนียบมันก็จะมาเป็นโหมดล็อกเหนียบเลยเนาะข้อที่สี่เนาะโอ้ยมารกไลท์ในไอเทมนี้เนาะก็คือไทม์วัปปเนาะคือแบบเขาถ่าย คือเห็นทุกคนผู้ผที่มาถ่ายหูหรือว่าถ่ายวิดีโอก็จะมาแล้วก็จะหูด,ดีนในในโหมดไทม์วัฟนี้เนาะก็มันกระชัดวกเนาะแบบว่าถ่ายไปๆแล้วก็จุดเลยซึ่งโกโปรกอลมกนี่มันก็จุดดีมั่นก็คือถ่ายติดต่อกันได้เนาะก็คือว่าเขาถ่ายไทม์วัฟเขาก็มาเบาโดยที่บอดต้องบีบยุดแล้วก็บีบเขาก็เบาเลยเลยโตเลยโดยจะบอดยุดหรือว่าเป็นตอนเลยเขาจะต่อๆกันไปเลยได้จำนวนไทม์วัฟจนไทม์วัฟใส่ไทม์วัฟตัวนี้ ในสถานที่อีกเช่นหนึ่งเอาไปซามวับต่อเลยกนะันสะดวกเลยไอเทมสุดท้ายก็คือเนาะสกินเจอร์แกนเจอร์เนานะคือหมวดที่ต่างเวลาทายไว้สมมุิเอาไปหลินเรื่อว่าไปท่องเที่ยวอะไรเขานอนเดิกแต่เขาอยากได้ผาบบรรยากาศแต่ว่าเขาอยากได้ผาบบรรยากาศที่แบบเห็นตะเวนไอผ้ผาบบรรยากาศที่เห็นตะเวนตกดินหรือว่าตะเวนขึ้นอย่างต่างๆ,ๆอะไรเขาไปเที่ยวมอสมาตั้ง สั้งเวลาไว้แหละให้มันถ่ายเองเอาหมดเวลานี่ยโดยที่ห้องตกมาบีบหรือว่ามาจับให้มันถ่ายโอเล่หนึ่งไปในกล่องโอปเก่ากัน่วนปกติโอเล่จะบดหรือสื่อกล่องเนาะเพราะว่าจะถ่ายในโทรศัพท์เอาเพราะว่าความละเอียดต่างๆน่ยในโทรศัพท์มันอะลายแต่ว่าโอเล่เห็นไอเทมเห็นอะไรอยากเห็นคนรีวิวมาก็จะเลือเลยหรือซื้อกล่องโอปูเก่าอย่างนี้เลยก็จะตอบโจทย์ครับโอเล่ได้ดีเพราะว่าโอเล่เป็นคนนัก ก็เที่ยวไปเลาะปลาต่างๆก็สะดวกมันพูดภายใมันก็หน่อยซึ่งคลิปนี้กับโบมินยังไลน์เนาะออกมาให้ทุกคนเบึงมาจุกแตกต่างเพราะมันจะแ8ดเจ็ดหรือว่าต่างๆกะไรแบมันมาใหม่ไอเทมที่เขามาใหม่ของกลมปูเก่านี่มันขัสดสบายหรอก